เออเป็นไง อุ้ยทันทันถ่าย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 สวัสดีครับผม มือนี่พี่น้องครับ เขาจะมาล่องไอ้ แหใหม่ เป็นแหแหจีนนะครับเป็นแหจีน มาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งลองเทสระบบเบิ่ง ว่าจิหมานบ่ อันนี้ก็นี่นะครับเขาก็ใส่กับแบบนี้ใส่ปุ๊บจะ จะแบบนี้เอาแบบง่ายๆเฮานะครับผมเทื่อแรกเบิ่งดูมันสิเป็นจังได วานเทื่อแรกนี่ <laughs> มันสิแตกสิไปจังไดบ่เนาะ มาพี่น้องมาลุ้นมานะกัน สองหนึ่ง โอ้น้ำแรงมากเลย เพราะว่าพ่อต้องเอาวงให้นี่ออกอุ้ยทันทันทันเห็นยังเห็นยังอุ้ยทันทันถ่าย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 ขึ้นมาโอ้ พี่น้องพี่น้องครับผมหมานหมาน อุ้ย โอ้เป็นไหนเป็นไหนพี่น้องสองแต้มสองแต้มอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าหนังมาใส่ เฮ้ยขนาดว่าแผลมาแตกแล้วพี่น้อง
เอา
อุ้ยเป็นไงล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้
เออเปลมาไปกด
อ่ะ กล้อง
อืมเหี้ยบ่แตกอีกแล้ว
ได้อีกบ่เนาะ
สิมาอีกบ่เนาะ คือบ่มานี่ ทำไมเอาไหม เออ ท่านท่านมาตรงนี้ก็ได้นี่ไม่ใกล้มายืนอย่างนี้ยืนใกล้พ่อยืนพ่อหน่อย
ตรงตรงนี้ก็ได้
เอออ่ะ นั่นแหละ นั่งก็ได้นั่งลงก็ได้นั่งลงเออแล้วก็ถ่าย มาเบิ่งพี่น้องเฮาจิหมานอีกวัวนะครับผม สามสองหนึ่งไป
เริ่ม
แล้วก็ถ่ายก็แผ่นฝั่งมือหนึ่งสองสาม
มา
เออสวยสวยสวยพี่น้องเขาปล่อยปล่อยทิ้งไว้นะครับผม เออสวยว่ะ มันติดเหนียวแน่เลย โอ้ติดมันเป็นตัวหม้อทานหมานไหม
ไม่อะ
เดี๋ยวพ่อจะเหวี่ยงมาตรงนู้นหนึ่ง
ไป
เออพอได้อยู่พอได้อยู่ มา อุ้ยน้ำแรงน้ำแรงทุกคน สิหมานบ่ครับผม สิหมานบ่ครับผม ที่หมานบ่ครับผม
โอ้
ไม่หมานเลย เออเป็นไง มุมนี้หากินหมานอยู่ ได้สองตัว คนละตัวกับลูกไส้พี่น้องมือนี้ <laughs> โอ้หมานหมานหมาน เอาเอาละครับผมผู้ใดมักผู้ใดมักคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเพจตี๋พากินพาเที่ยว Channel นะครับผม กดไลค์หลายๆพี่น้องขอบคุณครับ